สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะฮะจะมาพูดคุยกันถึงข่าวความเคลื่อนไหวนะครับในตลาดนักเตะตลาดซื้อขายของสเปอร์เนี่ยนะครับถือว่าคึกคักมากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรอการเปิดตัวอยู่นะครับในดีลที่ปิดแล้วก็คือ2คนนะครับเบลิสนะครับกองหน้าดาวรุ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือฟานเดอเฟนนะฮะเซนเตอร์แบ็กจากวอฟส์บวก2คนนี้ มาแน่นอนนะครับแล้วก็เตรียมที่จะมาทำคลิปตรวจร่างกายแล้วก็ชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับก็ถือว่า เราได้เด็กใหม่อีก2คนที่จะเข้ามาร่วมทีมผจญภัยกันฤดูกาลหน้านะครับแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านั้นสเปอร์ยังต้องการกองหน้าอีกนะครับแล้วก็ติดต่อไปยัง FC ปอร์โต้ฮะทีมยักษ์ใหญ่ในโปรตุเกสครับ ทาบซื้อเมดี้ตาเรมี่นะครับกองหน้าทีมชาติอิหร่านตอนนี้อายุก็31 ปีละนะฮะก็ถือว่าเป็นกองหน้าตัวเก๋าอีกคนหนึ่งที่สเปอร์อยากจะเอามา เรียกว่าเป็นกำลังสำคัญในการลุยฤดูกาลหน้ากันต่อไปโดยจะจ่ายให้ปอร์โต้เนี่ย24 ล้านยูโรแต่ว่าทางต้นสังกัดเขาบอก30 ล้านเป็นอย่างน้อยนะครับก็เลยยังไม่มีการดีลกันเกิดขึ้นแต่ถามว่าน่าสนใจไหมกับกองหน้ารายนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับโดยเฉพาะการที่เขา นั้นยิงในลีกครับในฤดูกาลที่จบลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในลีกนะฮะลงเล่นไป33 นัดยิงได้ถึง22 ประตูที่สำคัญเนี่ยมีแอสซิสต์ถึง7 ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็3ฤดูกาลที่อยู่กับปอร์โต้มามีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับทุกปีนะครับมาปีแรกเนี่ยก็ ยิงได้16 ประตูมี11 แอสซิสต์นะครับฤดูกาลที่2ยิงได้20 ประตู12 แอสซิสต์นะฮะแล้วก็มาฤดูกาลนี้ยิงเพิ่มได้เป็น22 ประตูนะครับทีนี้ประสบการณ์ในเกมยุโรปนะครับกับแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนฮะอยู่กับทีมอย่าง FC Porto ก็เขาก็ได้มีโอกาสไปอวดแข้งในรายการใหญ่ๆแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะครับโดยฤดูกาลล่าสุดเนี่ยลงไป7 นัดในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ยิงได้ถึง5 ประตูมี2แอสซิสต์ด้วยนะฮะแต่ว่าแถมมาอีก1ใบแดง <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะฮะคือดูจากตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีดีแค่ยิงประตูอย่างเดียวคือสถิติการยิงประตูก็สุดยอดอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของการ ทำเกมการจ่ายบอลการให้บอลเนี่ยถือว่า มีส่วนสำคัญกับการที่ทำให้ทีมได้ประตูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นคีย์แมนอีกคนหนึ่งในเกมรุกที่ผมว่า น่าจะคว้าตัวมาเหมือนกับในสมัยที่เรามีโยเรนเต้นะครับกองหน้าที่อายุเยอะแล้วเหมือนกันในตอนนั้นนะที่ย้ายมาอยู่กับเราแต่ว่ามีประโยชน์มากๆในการพาทีมไปถึงนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเลยด้วยซ้ำไปนะครับในยุคนั้นน่ะคงจะจำกันได้นะครับ ก็เป็นข่าวกองหน้าอีกคนหนึ่งที่เรายังสนใจอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องของแฮร์รี่เคนเนี่ย ก็ยังไม่ได้ย้ายออกไปนะถึงแม้ว่าเราจะมีข่าวกองหน้าที่เซ็นแน่นอนแล้วคนหนึ่งแล้วก็กำลังทาบอีกคนหนึ่งเนี่ย แฮร์รี่เคนตามข่าวนะครับที่ไบเยิร์นบอกว่า ยื่นเส้นตายให้นะฮะบอกว่าถ้าเกิดเกินเที่ยงคืนของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่นนะ จะไม่ทำการซื้อขายไม่ทำธุรกิจด้วยอีกแล้วนะถ้าหากว่าไม่ขายก็คือไม่ขายนะครับยื่นข้อเสนอมาเป็นครั้งสุดท้ายก็ประมาณสัก100 ล้านยูโรนะครับรวมๆมูลค่าแล้วเนี่ยก็100 ล้านยูโรนะครับแต่ว่าถึงเวลาเนี้ยนะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยก็ยังไม่มีข่าวในการซื้อขายเกิดขึ้นแต่ถามว่านิ่งนอนใจได้เลยไหมว่าจะไม่มีการซื้อขายไม่เกิดดีลนี้เกิดขึ้นก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าตลาดยังไม่ปิดมันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องของแฮร์รี่เคน คราวนี้ มาดู เรื่อง ของเกม ที่เราจะเจอกับชัคตาร์โดเนตส์นะครับในเกมที่เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับแหมพักยาวมานะฮะไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์เลย ในขณะที่ทีมอื่นๆก็เตะกันโครมๆนะครับคราวนี้สเปอร์ จะเล่นกับชัคตาร์โดเนตในบ้านของตัวเองนะครับคืนวันอาทิตย์ 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย สถิติการเจอกับชัคตาร์โดเนตเนี่ยต้องย้อนกลับไปครั้งล่าสุดที่เจอกันในปี 2009 เลยนะครับเกม ยูฟ่าคัพสมัยนั้นนี่เป็นยูฟ่าคัพอยู่นะฮะแล้วก็ เราเนี่ยก็มักจะเอาพวกผู้เล่นสำรองลงไปเล่นนะครับเล่นกันระบบเย่าเยือนเราก็ ไปแพ้ชัคตาร์โดเนตที่บ้านเขานะครับที่ยูเครนเนี่ย 0-2 แล้วก็กลับมาเสมอในบ้าน 1-1 ในยุคที่โจวานนี่ โดสซันโตสยังอยู่เลยนะฮะแล้วก็ยิงประตูให้เราขึ้นนำได้ในเกมแรก ใน ประตูแรกที่ขึ้นนำนะครับ ในเลกที่ 2 แต่ว่าสุดท้ายเราก็ตกรอบนะครับเพราะว่าประตูรวมเนี่ยแพ้ไป 1-3 ในยุคที่มีแกเรตเบลนะครับในยุคที่มีชิมบงด้านะฮะ ริโอโกเมสทอมฮัดเดิลสตันเจมี่โอฮาร่าปาลาซิออส ยุคนั้นเลยนะครับแล้วก็ผสมกับพวกผู้เล่นดาวรุ่งในขณะนั้นอีกหลายๆคนซึ่งถือว่าดูแล้วก็ไม่ได้จริงจังกับถ้วยยุโรปถ้วยนี้สักเท่าไหร่นะครับในการส่งลงไปเล่น ก็เป็นสถิติที่เจอกัน ส่วนในเกม อุ่นเครื่องของเรานะครับ2นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็แพ้เวสต์แฮม 2-3 แล้วก็ชนะไลออนซิตี้เซเลอร์ที่สิงคโปร์มาได้ 5-1 ในขณะที่ทางชัคตาร์โดเนตเนี่ยยังเล่นเกมลีกนะครับเล่นเกมลีกไป 2 นัดนะครับเล่นไปแล้ว2นัดนะครับก็ชนะ1นัดเสมอ1นัด นะฮะ เขาก็เรียกว่า เปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลยูเครนนะฮะก็อยู่อันดับ 2 ของลีกนะครับตามหลังดินาโมเคียฟอยู่ 2 แต้มนะครับสำหรับชัคตาร์โดเนต เมื่อเปิดฤดูกาลอย่างนี้แล้วนะฮะการจะมาเยือนเราในเกมอุ่นเครื่องแบบนี้มันไม่มีความหมายอะไรเพราะฉะนั้นความเข้มข้น ของทีมเยือนก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ในขณะเดียวกันสเปอร์เองก็ต้องการที่จะยกระดับ ในการความเขาเรียกว่าการเรียกความฟิตออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าดูแล้วจากเกมแรกๆในการอุ่นเครื่อง2นัดที่ผ่านมา หลายคนยังไม่ฟิตนะครับโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนเองก็มีเรื่องรบกวนจิตใจของเขาด้วยนะฮะในเรื่องของการจะย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยนะครับก็ทำให้ความคมมันลดลงไปแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือการประสานงานกันในเรื่องของเกมรุกเจมส์แมดิสันเริ่มมีบทบาทเด่นขึ้นเด่นขึ้นเรื่อยๆนะครับในการไปช่วยงานซอนฮึงมินช่วยงานแฮร์รี่เคนนะครับ การส่งผู้เล่นตัวจริงลงมา ในนัดที่ได้ดูกันมานะครับเกม friendly match เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวจริง ก็เน้นในเรื่องของการประสานงานนะครับเอานักเตะใหม่ เข้ามามีส่วนร่วมให้มากขึ้นแล้วก็ เล่นร่วมกันนะครับดูแนวทางว่ามันจะแบบไหนจะโอเคหรือไม่อย่างไรยังจับทางกันอยู่แต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยต้องยกให้ชุด2นำโดยริชาร์ลิสัน โลเซลโซหรือว่าทางด้านของมานูโซโลมอนนะครับที่ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นตัวสำรองก็ เป็นเกมที่เราจะต้องเดินหน้าบุกแหลกแน่นอนเอาใจแฟนบอลที่รอดูเกมในบ้านนะครับก็ไม่ได้เล่นในบ้านตั้งนานกลับมานัดนี้ก็คงจะเต็มสนามละนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามนะครับก็ยังดูว่าสเปอร์น่าจะมุ่งมั่นจริงจังมากกว่านะครับในเกมอุ่นเครื่องแมตช์นี้นะฮะแล้วก็พวกทีมตัวจริงก็ควรจะ เรียกความมั่นใจนะครับยิงประตูให้ได้ทั่วถึงกันหน่อยนะครับ หลายคนที่ drop ลงไปแฮร์รี่เคนนะครับหรือว่าคูลูเซฟสกี้เนี่ยรู้สึกช่วงหลังๆก็ ดูจะขาดขาดเกินๆนะครับการเปิดบอลจากริมเส้นก็ยังเป็นปัญหาอยู่เกมเนี้ย จะต้องเคี่ยวเข็นนะครับโดยอันเก้อย่างแน่นอนนะครับว่าจะต้องให้มีความแม่นยำแล้วก็ลงตัวมากกว่าเดิมนะครับชุดแรกก็คงจะเรียกความ มั่นใจกลับมาได้นะฮะชุดของซอนเฮงมินแฮร์รี่เคนเจมส์เมดิสัน นะฮะก็น่าจะได้เห็นอะไรดีๆจากนักเตะเกมรุกแต่ละคนนะครับ อ่ะก็ลุ้นกัน2ทุ่มนะฮะสเปอร์กับชัคตาร์โดเนตส์นะครับคนที่จะไม่มีส่วนร่วมแน่ๆก็เป็นพวกเบนทันกูแรนเซซิยงแล้วก็ไบอันกิลนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยผ่าตัดนะฮะเข้ารับการผ่าตัด ขาหนีบนะครับที่บาดเจ็บอยู่ก็ต้องพัก2เดือนนะฮะก็คงจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมนี้นะครับคนที่ต้องรอทดสอบความฟิตเนี่ยก็อย่างตองเกียนอเบเล่นะครับไม่มีส่วนร่วมใน2เกมแรกเลยนะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีเชสเปนอย่างเงี้ยนะฮะ ตองเกียโนเบเล่เนี่ยก็เป็นเป้าหมายของกาลาตาสรายอยู่นะครับเห็นยื่นมาสัก10 ล้านปอนด์นะครับประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยนะครับ ก็ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะถูกปล่อยออกไปหรือไม่อย่างไรแต่ว่า ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นฟอร์มเลยนะครับอ่ะ ก็ ดูกันนะครับติดตามข่าวกันไปด้วยแล้วก็ดูฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องกันไปด้วยในช่วงนี้ กำลังจะเปิดฤดูกาลและอีกไม่กี่วันนะครับเพราะฉะนั้น นักเตะที่จะต้องเข้าแคมป์มาฝึกซ้อมร่วมกันเนี่ยก็ต้อง นะรีบมาแล้วก็ทำงานกันให้เข้มข้นกันในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะเปิดซีซั่นนะครับหวังว่าจะได้เห็น ทีมตัวจริงที่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นทุกวันทุกวันก็แล้วกันนะฮะตอนนี้ก็ได้เซนเตอร์แบ็กมา ฟานเดอร์เฟนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทัพโซบานะคือจากคอมเมนต์ที่ผมดูในช่องเนี่ยนะครับหลายคนอยากได้ทัพโซบามากกว่าแต่ว่า ความคืบหน้า ยังไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูได้วิคาริโอคนเดียวมาเนี่ย ผมยังไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่นะ <laughs> พูดตามตรงนะครับน่าจะมีอีกสักคนหนึ่งมาช่วยแย่งตำแหน่งหน่อย นะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับคราวนี้ไปดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับในคลิปที่แล้วที่ผมพูดถึงกองหน้าคนใหม่ ของเรานะครับ นะ กองหน้าดาวรุ่ง ที่เตรียมจะเปิดตัวอยู่แล้วนะครับ คุณ เดอะเลน N17 บอกว่าทรงดีมีอนาคตใช่ฮะก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่ ได้รับการจับตามองมากๆวงการฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับที่เขามองเขาอยู่นะฮะคุณสดาบอกว่าขอให้สเปอร์เสริมทัพครบทุกตำแหน่งนะคะ ตอนนี้ก็พยายามซื้อนะครับซื้อแหลกเลยตลาดในปีนี้ต้องบอกว่าคึกคักนะครับแต่จะตรงจุดแค่ไหนต้องรอเปิดฤดูกาลมาเล่นร่วมกันก่อนคุณ FGFG บอกว่าดีใจมากได้กองหลังเซนเตอร์ซิตี้ฟานเดอร์เฟนกี่ปีแล้ว ปีที่แล้วนะครับเสียประตูเยอะปีนี้ขอให้เสียประตูน้อยลงกว่า63ลูกเกมรุกดีแต่เกมรับต้องดีด้วยผลงานดีตามแน่ๆใช่ครับถ้าหากว่าเกมรับดีเนี่ยผมว่าทีมอย่างสเปอร์ไปได้ไกลเพราะว่าเกมรุกผมไม่ห่วงอยู่แล้วเรามีกองหน้าดีๆในทุกยุคทุกสมัยนะครับ น้องอ้ำนะครับบอกว่าซื้อเด็กมาปั้นเด็กด้วยหลังๆมาซื้อพร้อมใช้มาตลอดเดี๋ยวเหมือนกิวอีก ก็ผมว่าน่าจะได้มีโอกาสเยอะนะสำหรับ เด็กใหม่ของเรานะครับ คุณธีรวุฒินะครับบอกว่าผมทำใจแล้วครับว่าแฮร์รี่เคนคงต้องไปจริงๆก็ลุ้นกันนะครับแต่ว่าแฮร์รี่เคนเขาก็ อันนี้เป็นการรายงานข่าวที่ตรงกันหมดนะครับบอกว่าถ้าสมมติว่าเปิดฤดูกาลไปแล้วแล้วมีชื่อเขา มีส่วนร่วมกับทีมแล้วเนี่ยเขาจะไม่ย้ายกลางคัน นะครับเขาเข้าใจในความรู้สึกของแฟนบอลถ้าย้ายกลางคันเนี่ยมันจะ เป็นอะไรที่ทำให้แฟนเนี่ยแซดกว่าอีกนะครับถ้าจะย้ายก็ย้ายก่อนเปิดฤดูกาลไปเลยนะ คุณประจำนะครับบอกว่าปีนี้ขอสักหนึ่งแชมป์นะหวังอย่างนั้นนะครับ น้องมินมินบอกว่าเห็นซื้อมาหลายครั้งละดาวรุ่งแต่ส่วนมากร่วงดูจากพักหลังที่ซื้อมาร่วงหมดนะก็ร่วงทั้งทีมเลยฮะไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งหรือดาวอะไรก็ตามนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาต้องบอกว่าล้มเหลวนะครับไม่ได้ไปแม้แต่ฟุตบอลยุโรปเนี่ยนะฮะ คุณโรนัลโดบอกว่าผมว่าแม่งเก่งนึกถึงเคสโปโอ้โหนี่ยุคนั้นเครสโปเลยใครยังจำได้ยกมือขึ้นนะฮะ <laughs> ถือว่าอายุไม่น้อยแล้วนะครับ คุณ DFG FFFF นะครับบอกว่าเขาจะมีโอกาสได้ลงไหมครับผมว่ามีนะครับ เพราะว่า ยังไงก็ต้องได้มีโอกาสบ้างอ่ะไม่ถ้วยใดก็ถ้วยหนึ่งนะครับ คุณสาธนาบอกว่าสงสัยรอขายเคนเอาเงินมาซื้อทั้งหมดนะเนี่ยฮะ คือ มันคิดไปได้เพราะว่า เรามีข่าวกับกองหน้าไม่หยุดหย่อนเลยเนี่ยล่าสุดก็จะไปเอากองหน้าปอโต้อีกคนหนึ่งแล้วนี่แปลว่า มีแผนเหมือนกันที่อาจจะยอมใจอ่อนปล่อยแฮร์รี่เคนนะครับ คุณอนัญญาบอกว่าฝึกประสบการณ์อีกเยอะ แน่นอนฮะมาจากลีกอาร์เจนตินานะครับ แล้วก็อายุแค่19 ปีเพราะฉะนั้น ต้องมาปรับตัวนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กเนี่ยผมว่า เราก็คงจะไม่เร่งเร้าเขามากนะครับให้โอกาสให้เวลาเต็มๆเลยคุณโกสารบอกว่าตัวนี้ต้นสังกัดขอยืมใช้อีกปีครับตามข่าวล่าสุดไม่ยืมใช้แล้วนะฮะก็คือจะให้สเปอร์เอามาใช้เลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคุณแมวบอกว่าสุดยอดนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับมีคนดู เข้ามาให้กำลังใจกันแบบนี้ก็มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันแบบนี้กดติดตามเอาไว้นะครับ Subscribe เอาไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีเรื่องใหม่ๆมาคุยกันก็จะได้กดคลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับสวัสดีครับ